อืม
นั่งอยู่บ้านก็ได้ขาย นะครับ
ขายดีไหม
ยอดอาทิตย์ที่แล้วแสนต้นๆครับอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์เดียวนี่นะ
ครับ
ขายทั้งออนไลน์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เข้ามาที่ทำมาทั้งหมดแต่ละปีแต่ละปีเราจะผลิตได้ประมาณเท่าไหร่ในพื้นที่300กว่าไร่เนี่ย
ผลผลิตของเราทั้งหมดเลยอยู่ที่200ตันข้าวเปลือก
อืม
นะครับ200ตันข้าวเปลือกถ้าผลิตข้าวสารก็ประมาณ100ตัน
มีข้าวพันธุ์อะไรบ้างฮะ
ข้าวของเราที่โดดเด่นจริงๆคือข้าวมะลินินสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นข้าวเจ้าสีดำ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ข้าวมะลิ105นะครับ
อ๋อ
เราก็มาทำเรื่องของข้าวหางด้วย เพิ่มสารกาบ้าเพิ่มมูลค่า
อืม ข้าวพันธุ์ข้าวงอก
ข้าวหางงอกครับเริ่มจากทำการเอาข้าวเปลือกมาแช่นะครับเพิ่มมูลค่าในการขายนะครับเพิ่มมูลค่าในการสินค้านะครับมีทับทิมชุมแพมีมะลิโกเมนนะครับมีมะลิดำหนองคายนะครับมีข้าวเหนียวกข22ด้วยนะคร
อืมั
บมีประมาณนี้ครับ
ในจำนวนนี้อะไรที่สร้างรายได้ให้กับ
ถ้าภาคอีสานก็ต้องเป็นข้าวมะลินะครับ
อืม
แต่ตัวนี้มันซึ่งมันจะโดดเด่นในเรื่องของ รสชาติมีความหอมนะครับมีสารบำรุงสมองสารต้านมะเร็งนะครับอยู่ในตัวนี้นะครับ
อืม อืม ตอนนี้ราคาตัวนี้กิโลเท่าไหร่
ตัวนี้กิโลละ100 บาทครับ
ครับแล้วอีกข้าวหอมมะลินะ
ตัวนี้ ข้าวหอมมะลิก็กิโลละ60 บาท
10 บาท
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวธรรมดาเคมีธรรมดาก็ถูกราคา
ก็อยู่ประมาณ45 บาท
อ๋อราคาดีกว่า
ของเราดีกว่าครับ
ตอนนี้พิสูจน์นะว่าหลังจากที่มาทำอินทรีย์ในเกษตรกรมีอยู่ดีกินดีขึ้นไหม
อยู่ดีกินดีขึ้นเยอะแล้วก็โดยเฉพาะบ้านของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวด้วยนะครับถ้าไม่ติดโควิดเราก็รับนักท่องเที่ยวไปด้วย
อืม เห็นเขาบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยมีการ ชาวบ้านมีการแปรรูป ทำเป็นแป้งอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับของเราเมื่อปี61เราประสบผลภัยแล้งนะครับเราเลยมีการคิดต่อยอดสินค้าของเรานะครับสินค้าแรกก็คือการทำข้าวหาง
อืมอืม
เพิ่มมูลค่าแล้วก็ เพิ่มมูลค่าสินค้าของเราราคาดีขึ้น
อ๋อคือพอประสบภัยแล้งขึ้นมานี่ผลผลิตน้อยลง
ครับผลผลิตน้อยลงเราเลยคิดมูลค่าเพิ่ม
จะทำอย่างไรให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ใช่ครับปกติเราขาย60เรามาขาย 120นะครับแต่กรรมวิธีจะเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
นะครับเรามาแปรรูปเป็นแป้ง จำหน่าย
อืม
นะครับกิโลละ100 บาท
อืม
แป้งข้าวแต่ละนิด แป้งเขาก็จะไปทำขนมครับขนม แป้งข้าวดำเนี่ยก็จะไปทำเค้กอย่างนี้ครับทำขนมไทยอย่างนี้นะครับก็จะมาเราก็จะมีการแปรรูป อีกอันหนึ่งเราก็ทำเรื่องของผงชงพร้อมดื่มเหมือน
อ๋อ
ผสมกับกาแฟตอนเช้าอย่างนี้นะครับ
ผงชงนี่ทำมาจากอะไรฮะ
จากจมูกข้าวนะครับ
จมูกข้าว
ครับ
เป็นข้าวหอมนิลหรือว่า
เราจะทำอยู่สาม อย่างนะครับคือข้าวมะลินินสุรินทร์แล้วก็ข้าวขาวดอกมะลิแล้วก็ข้าวมะลิโกเมนนะครับเราจะทำอยู่3ตัวนะครับ
อืม และตอนนี้ขึ้นมาก็แต่ละปีแต่ละปีถ้าคำนวณคร่าวๆว่าเราจะมีรายได้เข้ากลุ่มประมาณเท่าไหร่
รายได้คร่าวๆประมาณสัก3 ล้านนะครับ
ต่อปีเนาะ
ครับ
เพราะว่า เกษตรกรพอใจไหม
สำหรับราคาข้าวอย่าง เกษตรกรจะส่วนใหญ่ก็จะเรื่องผลผลิตเป็นขายข้าวเปลือกมากกว่าเนาะ
อืม
ชอบของเราในส่วนต่างของเราอยู่ประมาณ 3-5 บาทจากตลาดนะครับส่วนต่างนะครับ
อ๋อต่าง
ใช่ครับ
ตอนนี้เราผลิตเองสีเองเลยใช่ไหม
ผลิตเองตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงแปรรูปจนถึงจำหน่าย นะครับเรามีการรวมหุ้นกันทำโรงสี
อืม
นะครับโรงสีเราอัตราสีก็5 ตันต่อวัน
อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็
แล้วก็ต่อไปนี่คิดจะไต่เต้ายังไงเห็นว่าอยากจะส่งออกด้วย
ความเป็นความฝันของกลุ่มอยู่แล้วนะครับว่าเราจะมีการทำตลาด ที่นอกประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ
นอกประเทศหมายถึงว่าจะเป็นลักษณะของข้าวลักษณะอย่างนี้
เป็นข้าวขาวหรือเป็นข้าวอบอย่างนี้ครับเป็นข้าวขาวเป็นข้าวนึ่งอย่างนี้นะครับเราก็ เรื่องการออกต่างประเทศออกขายต่างประเทศเราก็ต้อง ดูคุณภาพของข้าวของเราด้วยนะครับว่าข้าวของเรามันจะได้ขนาดไหนนะครับแต่ปัจจัยหลักๆของเราก็พวกเครื่องจักรบางตัวเราก็ยังไม่มีนะครับเช่นเครื่องดีดสีนะครับถ้าเราจะส่งข้าวออกนอก สั่งมา50 ตันต่อล็อต จะมานั่งเขี่ยอย่างนี้ก็คงจะไม่ไหวนะครับ
วันนี้ทีมของ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศมีท่านรองอธิบดีมาด้วยเนี่ยความหวังที่ ผู้ใหญ่บอกว่าจะส่งออกต่างประเทศมันพอมีโอกาสไหม
ก็น่าจะก็โอกาสมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะว่าผมฝากท่านว่าก็ทางกลุ่มก็ขอ พวกการ พวกมองเรื่องคุณภาพของข้าวเพื่อให้มันมีการส่งออกได้นะครับ